ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับช่วงเย็นๆวันนี้นะครับ กับรายการพากินพาเที่ยวนะครับพบกับช่องอธิภัทร นนทภาเช่นเคยนะครับก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ FC ทุกๆท่านนะครับที่ให้การตอบรับก็ถือว่ามีผู้ชมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับมีคนติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนี่ก็คือเป็นกำลังใจนะครับให้กับคนทำคลิปนะครับทำ YouTube นะครับจะได้มีกำลังใจในการจัดทำคลิปให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับในช่วงนี้ ก็มาพบกับ ครัว ของเราเช่นเคยนะครับในช่วงเย็นในวันนี้นะครับเรามาเข้าครัวกันนะครับท่านผู้ชมครับมาดูว่าวันนี้จะเป็นเมนูอะไรครับเดี๋ยวติดตามกันเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เมนูวันนี้จะทำแกงอ่อมไก่ กับแกงอ่อมไก่นะครับมื้อแลงนี่เด้อมากินนำกันอ่อมไก่บ้านนะครับไก่บ้านตัวนี้ก็ได้มาจากน้องแอนนะครับตอนนี้ก็ แบ่งครึ่งไว้นะครับเมื่อ EP ก่อนนะครับก็ทำเป็น ต้มไก่บ้านนะครับใส่ใบมะขามอ่อนต้มไก่บ้านต้มลาวไก่บ้านนะครับ EP ก่อนนั้น EP นี้ก็จะเฮ็ดเป็นแกงอ่อมไก่นะครับมาเบิ่งว่าแกงอ่อมไก่มื้อแลงนี่สิมีหยังแน่นะครับส่วนประกอบนะครับ ดูนะครับเครื่องแกงเราก็จะมีพริกนะครับวันนี้ก็จะใช้เป็น พริกแห้งนะครับจะใช้เป็นพริกแห้งหรือพริกสดก็ได้นะครับแล้วก็จะมีหัวหอม นะครับก็จะมีกระเทียมนะครับหัวหอมมีกระเทียมนิดนึงนะครับมีกระเทียม นะครับแล้วก็จะมี นี่พริกโดดพริกโดดเอาไว้ใส่ตอนท้ายนะครับแล้วก็จะมีตะไคร้ครับนี่ตะไคร้ครับนี่ตะไคร้ นะครับมีต้นหอมมีผักชีใบเลื่อยนะครับมีผักอีตูนี่ผักอีตูแล้วก็นี่จะเป็นผักกวางตุ้งนะครับแล้วก็ผักชีลาวนะครับนี่ผักชีลาวครับผักชีลาวมาเบิ่งกัน ว่าสิเฮ็ดจังไดนะครับ แล้วก็นี่ขาดบ่ได้ครับนี่ ปลาแดกนงแม่ยายเอนะครับนี่ ได้มาใหม่สูตรใหม่เลยอันนี้สูตรเก่าเพิ่นว่าปรับปรุงให้มันนัวขึ้น นะปรับปรุงให้นัวขึ้นนะครับก็เหมือนเดิมนะครับติดใครที่อยากจะ ได้ของอร่อยอร่อยไปไว้ติดครัวก็นี่เลยครับนี่นะครับ นงนัวเข้มข้นพนางสันเนาะปูนาแท้100% by ครูเอน้ำปลาร้าปูนา นะครับตรา ครูเอนะครับเดี๋ยวเขากสิใส่น้ำปลาแดกขาดบ่ได้หรอกครับ นี่ผงชูรสครับใส่หลายแสบหลาย อันนี้สิเป็นเกลือครับเกลือ ก่อนอื่นไก่เฮาก็หั่นแล้ว เดี๋ยวมาตำเครื่อง นะครับเดินมาเบิ่งว่าสิมีหยังแน่นะครับ วันนี้ก็สิเฮ็ดแบบเรียวๆนี่แหละ real time real time ครับสิเห็นทุกขั้นตอนนะครับ เป็นสูตรของกาฬสินธุ์สูตรแม่ยายสิวเลยแม่ยายสิวพาเฮ็ด นี่ครับหั่นตะไคร้ก่อน ตะไคร้ ใส่หัวหอม พริกแห้งพริกแห้ง พริกแห้งหรือจะเอาเป็นพริกสดก็ได้นะครับวันนี้จะมาทำพริกแห้งครับ หัวหอม ตะไคร้ถ้าไม่พอก็หั่นเพิ่ม อยู่ที่เรานะครับปริมาณนะครับก็ เป็นสมุนไพรนะครับสมุนไพรใกล้ครัวเรานี่เองนะครับเราปลูกไว้ข้างบ้านเรานี่เองนะครับ กระเทียม หอม นี่นะครับแล้วก็เกลือเม็ด ให้เข่าพนาเกลือเม็ดมันสิเฮ็ดกับข้าวแซ่บ นี่ แล้วก็มีคอมเมนต์จากท่านผู้ชมนะครับหลายท่านก็ให้คำแนะนำมานะครับว่าการทำคลิปก็ต้องน่าจะประมาณนั้นประมาณนี้นะครับก็ต้องกราบขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ตาม ครับหลังจากที่เราตำพริกเรียบร้อยนะครับเราก็จะ มา นี่เลยครับ คั่ว เราต้องคั่วเครื่องแกงให้หอมก่อน นี่ ใส่ในหม้อเลย คั่วให้หอมเลยนะครับ คั่วไปให้หอมก่อน อันนี้ก็อยู่ที่สูตร แต่ละท่านเนาะแต่อันนี้เป็นสูตรของผมเองนะครับ เสร็จแล้วก็ นี่ครับ ไก่ลงไป อันนี้เราก็คั่วไปเรื่อยๆนะครับ คั่วไก่หอมพริกหอม แต่ว่าให้กลิ่นหอมชุยเลยนะครับ หอมได้ที่แล้ว นี่ครับ นี่ น้ำล้างครกน้ำล้างครกอย่าทิ้งนะครับ เทลงไป เดี๋ยวเราก็เคี่ยวไก่ เพราะว่าไก่บ้านนี่มันจะเหนียวหน่อยนึงนะครับเราก็ต้องใช้เวลาเคี่ยวสักพักหนึ่ง ไฟแรงนิดนึง น้ำน้อยไปก็เติมน้ำลงไปอีกนิดนึง นะโอเค ปิดฝาไว้ โอเคไก่ก็ได้ที่แล้วนะครับเรามาดูก่อน เดี๋ยวนะโอเคนะครับ ทีก็จะปรุงเครื่องครับก็มีแค่2อย่างแค่นั้นแหละครับนี่ชูรสครับ ว่าชูรสนี่ใส่หลายแซ่บหลาย ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อ ใส่ชูรสลงไป แล้วก็นี่ น้ำปลาร้าปูนาคูเอนง นัว เข้มข้นนี่ตรงนี้ครับใส่หลายแสบหลาย เหยาะลงไปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวต้องเติมเพิ่มอีก เอาละครับ โอเค นี่ใส่ลงไปก้อนลูกโดด ใบมะกรูด กวางตุ้ง คนสักนิดนึง ให้ใบเขาอ่อนๆก่อน โอเค ชีลาว ผักชีลาว ผักชีลาว ใส่เข้าไป ที่เหลือ ผักอีตู เฮ็ดแบบง่ายๆแบบบ้านๆบ้านเฮานี่แหละครับ ใบหอม นี่ ใส่ทอดท้ายเลยนี่ โรยลงไป มาเด้อ ผู้ใดสิกินข้าวแลง ใครยังไม่ได้ทานข้าวเย็นนะครับ ก็แวะมาเนาะ บ้านไร่พัทรดา หมู่บ้านมอเศรษฐี บ้านเฮานี่แหละ หมู่บ้านมอเศรษฐีนะครับ ใกล้ๆกับปั๊มปตท.นี่แหละ เลี้ยวเข้ามาน้อยเดียว นี่ครับ เรียบร้อย อ้าว ให้ดูใกล้ๆ ให้ดูใกล้ๆ ให้เบิ่งใกล้ๆ เห็นบ่ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ปิดฝาไว้ ครับ โอเค โอเคนะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็เป็น อาหารเมนูแกงอ่อมไก่บ้านครับ แกงอ่อมไก่บ้านนะครับ ก็กราบขอบพระคุณ FC ทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตาม ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยนะครับ อาจจะมีคำพูดคำจาที่อาจจะไม่สุภาพบางคำ เพราะว่าเราไม่ได้ตัดต่อนะครับ ถ่ายแบบยาวเลยเนาะ ก็กราบขอบคุณทุกท่าน ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เรามาดูว่าคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนะครับ วันนี้เดี๋ยวดูก่อนว่าจะทานให้ดูหรือเปล่านะครับ ดูอีกแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้เวลาทานข้าวนะครับ ทำไว้รออีกสักครู่หนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้าใน EP หน้าครับ อย่าลืมกด ไลค์ กด Subscribe นะครับ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องอธิภัทร นนทะภาครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ